ทีนี้ครับอย่างที่บอกไปคือกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาก็ ส่งข้อมูลส่งสารไปยังเวที UNGA ไปแล้วทางฝั่งเราก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าตอนแรกนายกบอกว่าจะเดินทางไปเองแต่กลัวจะกลับมาแถลงนโยบายไม่ทันก็เลยให้รัฐมนตรีต่างประเทศครับ
อืม
คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว เดินทางไปในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยครับ ภารกิจสำคัญจะมีสองเรื่องหลักๆเรื่องแรกก็คือไทยจะต้องกลับเข้าสู่จอเรดาร์โลกและแสดงวิสัยทัศน์และท่าทีต่อประชาคมโลกที่ยึดมั่นในหลักการสากลต่างๆทั้งในเรื่องไกลตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องยูเครนและตะวันออกกลางและเรื่องใกล้ตัวเช่นเมียนมาหรือแม้กระทั่งกัมพูชา รวมถึงการดำเนินการของไทยต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งวิสัยทัศน์และท่าทีของไทยจะปรากฏถ้อยแถลงที่หัวหน้าคณะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยจะกล่าวต่อสมัชชาสหประชาชาติ ซึ่งจะกล่าวในวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายน และประการที่สองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีนัดหมายพบหารือกับบุคคลสำคัญต่างๆอย่างเช่นเลขาธิการสหประชาชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีออตตาวาคอนเวนชั่น ซึ่งในขณะนี้ไทยกำลังผลักดันเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและจะพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย ในฐานะประธาน ยู เอ็น เอส ซี หรือประธานคณะมนตรีความมั่นคงในเดือนตุลาคมนี้ รวมถึงจะพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียในฐานะ มาเลเซียเป็นประธานอาเซียนในปีนี้นะครับและบุคคลอื่นๆอีกอย่างเช่นผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องเมียนมาข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน และที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการแสดงวิสัยทัศน์และท่าทีไทยในเวทีระหว่างประเทศ ก็คือการใช้โอกาสในการเยือนสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เพื่อชี้แจงถึงโอกาสการลงทุนและขยายความร่วมมือทางการค้ากับสหรัฐอเมริกา โดยนายศรีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะเข้าร่วมงานเลี้ยงเพื่อพบปะกับสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนและหอการค้าสหรัฐด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นภารกิจใหญ่นะครับ
อืม
ภาษีทรัมป์เนี่ยก็นะยังต้องเคลียร์ต้องจัดการ แล้วก็เรื่องชายแดนเนี่ยแหละ ก็ต้องพูดตรงๆถ้อยแถลงของกัมพูชาเขาก็ดิสเครดิตเรา
ครับ
เราก็ต้องชี้แจงต่อชาวโลกให้ทราบว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
คุณอนุทินก็บอกก็สำคัญมาก
ครับ
เวทีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ มองข้ามไม่ได้นะครับ